สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมว่าหน่อยนะครับ ทางช่องอาหารการกินห้องครับผม ครับ กลับมาพอกันทีกะมีเมนูมานำเสนอครับผมพี่น้องนะครับ ยามค่ำยามแลงมากครับผมบรรยากาศจังทีกะนะครับ หาแนวอยากแนวกินคือเก่าครับผมนะครับ เมื่อนี้ มีเมนูต้มจืดนะครับต้มจืดหน่อไม้นะครับผม นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งวัตถุดิบนะครับ พี่น้องต้มจืดหน่อไม้ใส่หยังกลับไปเบิ่งกันครับผม ไปครับ ครับ วัตถุดิบชิ้นแรกอะ หน่อไม้ครับผม หน่อไม้จักเขาเอิ้นหน่อไม้หยังดอกพี่น้อง นะครับ แต่มันจืดนะครับ หน่อไม้ป่านะครับหน่อดำๆครับผม หน่อดำๆปอกเปลือกแล้วมันสิออกขนมีสีม่วงๆจักหน่อยนี่ครับ ถ้าไผฮู้ก็เม้นมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้อิหยัง นะครับ แต่กินหลายรอบแล้วมันจืดครับผมมันมันบ่ต้องมันบ่ขมนะครับ เอาวัตถุดิบชิ้นต่อไปก็นี่ครับ ผักชีครับผม เอาทั้งต้นทั้งรากมาเลยพี่น้องนะครับ นะครับวัตถุดิบชิ้นต่อไปครับผม นี่ครับไก่ครับไก่เหนียวครับพี่น้อง ไม่ต้มจืดหน่อไม้ใส่ไก่เหนียวครับผม นะครับ ต้มโดนๆคนจนมันเปื่อยไปแล้วครับ นะครับ นะครับ ต่อไปครับผม กระเทียมครับกระเทียมสองกีบพี่น้องนะครับ แล้วก็เนี่ย พริกไทยเม็ดครับ เกือบเกือบสิบเม็ดหมดแล้วครับ นะครับ ต่อไปนี่ครับเครื่องปรุงนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ต่อไปเกลือครับผมพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายก็แม่นผงปรุงรสครับผม ครับ เอาพี่น้องวัตถุดิบครบแล้วเนาะ เราเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ใบนี้ครับ พริกไทยพี่น้องพริกไทยต้องตำเลยครับผม พริกไทย เดี๋ยวตำมันแตกกันพี่น้อง ครับแตกแล้ววันนี้เอา หาผักชีครับเอาลงเลยพี่น้อง ลงตำเลยครับ ผักชีลงกระเทียมน้ำครับพี่น้องเทียมลงพร้อมกันเลย ตามเลยครับผม เสร็จแล้วครับ ต่อไปตั้งหม้อพี่น้อง ครับพี่น้อง น้ำเติมเลยพี่น้อง ใส่หลายไปเลยก็ได้พี่น้องเพราะว่าต้อง ต้มโดนนะครับต้มให้ไก่มันเปื่อยพร้อม ครับรากผักชีกับกระเทียมกับพริกไทยที่ตำเมื่อกี้ครับลงเลยพี่น้อง น้ำล้างครก ต่อไปกับปรุงเลยพี่น้อง เกลือลงไปก่อนครับผม กาไว้พอประมาณอืม ก็นี่ครับผงปรุงรสครับผมพี่น้อง ต่อไปซีอิ๊วขาวครับผม ครับ ปิดฝาล้อมเดือดครับผม ครับพี่น้อง ให้น้ำเดือดแล้วครับผม ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม เอาไก่ลงครับ ไก่ลงนะครับ โอ้ลมฝนมาพี่น้องเออ มันจะเสียงฝนหลังคาบ้าน ลมแต่แห้งครับผม เสียงฝนมาแล้ว ปิดฝาหม้อไว้ครับผม รอมันเดือดจังหน่อยก่อนจะเอาหน่อไม้ลง ใส่หน่อไม้ลงเลยพี่น้อง สุดท้ายใส่ผักชีครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ปิดแก๊ส